เฮ้ย หยุดเลย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เอ้า อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ ดูนู้นดิ
ขอบคุณมากนะคุณ
คุณอาร์ตอยู่นี่นี่เอง ผมมีเรื่องต้องแจ้งให้ทราบ
มีเรื่องอะไรว่ามา
คือว่า แม่บ้านของคุณอาร์ตลาออกกระทันหัน ผมต้องแจ้งว่าเราคงหาแม่บ้านมาไม่ทันในวันสองวันนี้แน่ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้จะมาเป็นแม่บ้านคนใหม่ให้ฉัน
อะไรนะ ไม่เอาอะ
ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ เธอน่าจะกำลังร้อนเงินอยู่อะ มาเป็นแม่บ้านชั่วคราวให้ฉันก็ได้ ถ้าเลขาฉันหาแม่บ้านคนใหม่ได้เมื่อไหร่ เธอค่อยออก ฉันรวยนะ ฉันมีเงินจ่ายค่าจ้างให้เธอ2 เท่า
โอเค ดิว คุณอาคะ กาแฟได้แล้วค่ะ อุ๊ย อุ๊ย คุณอาร์ต เป็นอะไรอะคะ
ทำไมมันเค็มแบบเนี้ย
สงสัยว่าฉันจะใส่เกลือแทนน้ำตาลนะคะ คุณอาร์ตคะ เดี๋ยวฉันไปชงให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง ฉันหิวแล้ว ไปทำอะไรให้ฉันกินหน่อยสิ
ค่ะ โอ๊ยมันเค็มงี้วะเนี่ย โอ๊ย น้ำเปล่าก็หมดอีก อุ๊ย
น้ำว้า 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 น้ำว้า
คุณอาร์ต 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 คุณอาร์ตฟื้นสิคุณอาร์ต คุณอาร์ตฉันขอโทษ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณอาร์ต ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ
คุณอาร์ตครับ ผมว่าไล่เธอออกดีกว่าครับ มาทำงานวันแรกก็สร้างเรื่องเสียแล้ว
ขอโทษค่ะ
ไม่เอานา ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย แขนแค่นิดเดียวเอง เอาเป็นว่าถ้านายหาแม่บ้านคนใหม่มาได้เมื่อไหร่ เราค่อยมาว่ากันนะ
ครับ
ไป นายออกไปเคลียร์ค่ารักษาพยาบาลเถอะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านกับน้องวายเอง
ครับคุณอาร์ต เธอดูแลคุณอาร์ตให้ดีด้วยล่ะ
ค่ะ มาค่ะคุณอาร์ต ค่อยๆนะคะ ขอโทษนะคะคุณอาร์ต
อืม ไปกันเถอะ
เป็นไงบ้างคะอาร์ต กี้ได้ข่าวว่าคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ย กี้กับเบย์ก็เลยมาเยี่ยม
แกนี่มันดวงซวยจริงๆเลยนะเว้ย ปีที่แล้วเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุจนขาเดินไม่ได้
ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว
จะว่าไปแล้วเนี่ย แกมันก็น่าสงสารดีนะ ขาก็เดินไม่ได้ <laughs> แล้วอย่างนี้จะหาเมียไงวะ <laughs> พ่อแม่แกเนี่ยคงต้องกุ้มใจแน่เลยที่ลูกชายคนเดียวต้องมาเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าอาร์ตไม่ได้เป็นแบบนี้ กี้ก็คงไม่ได้คบกับเบย์ ถือว่ามันเป็นเรื่องดีๆนะคะเบย์
ฉันว่าพวกคุณเนี่ยคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ที่ว่าคุณอาร์ตเนี่ยหาเมียไม่ได้อะเพราะว่าฉันเนี่ยแหละที่เป็นภรรยาของอาร์ต
จริงเหรอคะอาร์ต
ใช่ น้ำว้าเขาเป็นภรรยาของผมเอง
รสนิยมแย่ลงนะคะอาร์ต เมื่อถ้าเทียบกับกี้แล้วเนี่ย เยเนี่ยมาตรฐานต่ำมากเลยนะคะ
สำหรับผมแล้วอ่ะ น้ำว้า ดีกว่าคุณเยอะ
ทำเป็นพูดไปเถอะ กี้จะรอดูน้ำหน้าอาร์ตว่าจะสู้เบเขาได้ไหม
ไม่ต้องรอลุ้นหรอกนะ ยังไงไอ้เป๋เนี่ย มันไม่มีทางสู้อะไรผมได้หรอก <laughs> ตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่เนี่ย มันต้องเป็นของผมอยู่ดี
งั้นเราไปกันเถอะค่ะเบ
คุณอาร์ตคะ ฉันไม่รู้นะคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ แต่ฉันเชื่อนะคะว่าคุณอาร์ตอ่ะจะต้องเอาชนะหมอนั้นได้แน่นอนอ่ะ เพราะว่าคุณอาร์ตอ่ะเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดี ฉันเชื่อว่าคุณอาร์ตทำได้อยู่แล้วนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ
อาร์ตอยู่ไหม
คุณอาร์ตไม่อยู่ค่ะ
งั้นเหรอ
จะให้ฉันโทรตามไหมคะ
ไม่ต้อง ฉันแค่มาเอาของที่ฉันลืมไว้ ตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยยังอยู่ที่นี่
งั้นเชิญตามสบายค่ะ
ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ
สุดยอดเลยค่ะที่รัก ตำแหน่งประธานรุ่นต่อไปเนี่ย ต้องเป็นคุณแน่
ที่รัก ที่รักอย่าพูดอย่างนี้สิครับ เดี๋ยวไอ้อาร์ตเนี่ยมันก็เสียใจแย่หรอกครับ
ๆ สู้ๆนะคะที่รัก ฉันรู้ว่าคุณทำได้
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณอาร์ต
งานผมหายไปไหนหมดอะ
งานหายหมดขนาดเนี้ย ฉันอยากรู้นักว่าจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้แฟนฉัน
ไหนล่ะคะของอะ
ทำไม ก็ฉันหาไม่เจออะฉันจะกลับแล้ว สมน้ำหน้า
คุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตไว้ใจฉันนะคะ เดี๋ยวฉันมาค่ะ ขอเวลาไม่นาน
ผมว่าเลิกเสียเวลาเถอะนะครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขาไม่พร้อมอะครับ
ขอโทษที่ให้รอนะคะทุกคน ฉันจะขอ present แทนคุณอาร์ตในฐานะภรรยาค่ะ และดูจากแบบแผนนี้นะคะก็คือโครงการที่คุณอาร์ตคิดไว้นะคะ โดยทางเราเนี่ยจะมีหมู่บ้านเป็น3หลังด้วยกันนะคะ ก็จะมี2ห้องนอนและ2ห้องน้ำนะคะ โดยหมู่บ้านนี้นะคะ จะถูกจัดตั้ง และฉันก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้นะคะ
น้ำว้า คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันเหรอ ฉันก็แค่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนจบวิศวะคอมมาแล้วก็ช่วยกู้งานให้คุณได้แค่นั้นเอง
กู้งานคืองั้นเหรอ
ใช่ ก็ตอนนั้นน่ะแฟนเก่าของคุณน่ะแอบเข้าไปลบไฟล์งานของคุณตอนที่คุณไม่อยู่อะดิ ที่จริงมันก็เป็นความผิดของฉันเองอะที่ ให้เขาเข้าไปในห้องของคุณน่ะ ฉันขอโทษนะคุณ
ผมว่าอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณ ทำได้ดีกว่าผมอีกมั้ง
เออ ฉันได้ยินเลขาของคุณพูดว่าเขาหาแม่บ้านให้คุณได้แล้วอะ งั้นฉันก็คงไม่จำเป็นอีกแล้วสินะ งั้นฉันก็ถือว่าวันเนี้ยฉันทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วกัน
เดี๋ยวน้ำว้า แล้วถ้าผมอยากให้คุณอยู่ต่อล่ะ
คุณ จะให้ฉันอยู่ทำไมอ่ะ ฉันทำงานบ้านไม่เป็นคุณก็รู้อ่ะ
ไม่ใช่ตำแหน่งแม่บ้าน แต่เป็นตำแหน่งภรรยาท่านประธานต่างหาก ผมชอบคุณนะคุณน้ำว้า คุณเป็นคนดี น่ารัก แถมยังเก่งด้วย ถ้าคุณไม่รังเกียจที่ขาผมเป็นแบบนี้ คุณช่วยมาอยู่เคียงข้างผมได้ไหม?